Horajarn Channel มหัศจรรย์พลังบวกร้อยล้าน ชัยชาญก้ามงคลโหราศาสตร์อินโดจีน
คลิปนี้ภูมิใจเสนอเรื่องราวของลัคนาและราศีมังกรดูดวงช่วง 15 มกราคม ถึง 12 กุมภาพันธ์ 2567 ในแง่มุมของการงาน การเงิน ความรัก ตัวเลขนำโชค และเรื่องราวอื่นๆที่น่าสนใจรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ ในเรื่องแรกก็คือเรื่องของตัวตนของชาวมังกรในช่วงเวลานี้นั้น เป็นประเภทแบบดื้อในมุมของตัวเองนะครับ มีความคิดในแบบฉบับของตัวเองสูง เจ้าหลักการและมีเหตุมีผล จู้จี้จุกจิกเรื่องเยอะเรื่องมาก เลือกยาก และมักจะผูกพันกับคนบนฟ้า รวมถึงเป็นคนที่วิตกกังวลง่าย และมักจะจดจำอะไรได้อย่างดีเยี่ยมอีกด้วย เรื่องถัดมาก็คือเรื่องของจิตใจ ชาวมังกรนั้น ช่วงนี้มักจะแก้ปัญหาหรือคิดเรื่องอะไรที่มันซับซ้อนได้เก่ง และแก้ปัญหาอะไรที่มันซับซ้อนได้เก่งกว่าปกติอีกด้วย และชาวมังกรนั้นนะครับ เป็นคนที่มีจิตใจเปิดเผยนะครับ รักความเที่ยงตรง รักความถูกต้องเป็นที่สุดนั่นเอง แต่ข้อเสียของจิตใจก็คือ คุณมักจะอยู่ไม่ค่อยเป็นที่ มักจะกระวนกระวายง่ายนั่นเอง ในมุมถัดไปเรื่องของพรสวรรค์และความสามารถพิเศษนะครับ ชาวมังกรในช่วงนี้นั้น สามารถที่จะผูกมิตรกับคนอื่นได้เก่งมากๆ ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่าชาวมังกรปลงกับชีวิตมากขึ้น และผ่านเรื่องเลวร้ายต่างๆ มามากมายนั่นเอง แต่ชาวมังกรนั้นนะครับ กลับเอาเรื่องราวในอดีตนั้น มาเป็นแรงขับเคลื่อน แรงบันดาลใจ แรงปรับปรุงนะครับ เพื่อให้ตัวเองมีความสุขมากยิ่งขึ้น และช่วยให้คนรอบข้างของชาวมังกรมีความสุขมากยิ่งขึ้นอีกด้วย จะว่าหากใครมาปรับทุกข์กับชาวมังกรแล้วก็ชาวมังกรจะสามารถแนะนำปัญหา หรือวิธีแก้ไขดีๆเนี่ยเพื่อให้พวกเขาเหล่านั้นเนี่ยสามารถแก้ไขได้และพบทางสว่างได้อย่างง่ายดายอย่างเหลือเชื่ออีกด้วย สิ่งเหล่านี้แหละครับที่ชาวมังกรสามารถทำเรื่องยากให้กลายเป็นเรื่องง่ายนั่นเอง ในมุมต่อไปเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของชาวมังกร แน่นอนว่าชาวมังกรนั้นในช่วงนี้มักจะเหน็ดเหนื่อยเบื่อหน่ายกับความรัก ชาวมังกรที่โสดอยู่นะครับ ก็ยังไม่มีเป้าหมายที่จะมีแฟนในช่วงนี้ หรือมีความเฉยชาในเรื่องที่จะเอามาเป็นคนรู้ใจอีกด้วย ที่เป็นเช่นนี้ชาวมังกรอาจจะรู้สึกว่ายังรู้สึกถึงความอ้างว้าง โดดเดี่ยว เดียวดาย หรือไม่ก็ยังจำฝังใจเกี่ยวกับความสูญเสีย หรือจำฝังใจเกี่ยวเรื่องเลวร้ายในอดีตที่ผ่านมาของเรื่องครอบครัวของคุณ หรือของเรื่องคนรักของคุณอีกด้วย ซึ่งแม้ว่าชาวมังกรอาจจะออกอาการเฉยชาเรื่องของความรัก แต่ชาวมังกรที่มีครอบครัวแล้วนั้น มักจะเป็นกูรูหรือผู้รู้ ที่สามารถช่วยเหลือในเรื่องของการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีนะครับหรือแก้ปัญหายากๆนะครับในเรื่องของความรักได้เป็นอย่างดีนั่นเองนะครับเพราะอะไรเพราะว่าชาวมังกรนั้นอาบน้ำร้อนมาก่อนนะครับรู้ว่าจะแก้ไขปัญหาอย่างไรมีวิธีคิดบวกอย่างไรเพื่อให้ปัญหายากๆนั้นมันเป็นเรื่องง่ายดายมากยิ่งขึ้นหรือมันลดความซับซ้อนซ่อนเงื่อนมากยิ่งขึ้นนั่นเอง แล้วความรักความสัมพันธ์ในแบบที่ชาวมังกรปรารถนาล่ะคืออย่างไรคำตอบก็คือ ชาวมังกรต้องการคนรักที่เปิดเผยไม่มีปิดบังมีความทุกข์อะไรมีความเครียดอะไรที่แก้ไม่ตกก็มาปรึกษาหารือกันเพราะชาวมังกรเชื่อมั่นว่าตัวเขานั้นสามารถแก้ไขปัญหาในเรื่องของความรักให้กับคุณแฟนคุณได้เป็นอย่างดีนั่นเอง หรือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรักโดยตรงหรือเรื่องของผลประโยชน์เรื่องของทางการเงินก็ตามทีนะครับชาวมังกรก็มีวิธีแก้ไขในแบบของชาวมังกรอีกด้วยในมุมถัดไปเรื่องของการเงินชาวมังกรนั้นของเงินสดในมือนั้นนะครับชาวมังกรมักจะมีการแบ่งปันหรือจัดสรรบางส่วนนะครับให้กับคุณแฟนของคุณหรือคนที่คุณรักของคุณนั่นเองซึ่งคุณจะจ่ายมากจ่ายน้อยนะครับคุณจะอิงความจำเป็นเป็นสิ่งสำคัญอีกด้วยโดยคุณจะซีเรียสกับความเป็นหนี้นะครับเรียกได้ว่าคุณจะจ่ายเท่าไหร่ก็แล้วแต่คุณต้องไม่เป็นหนี้เพิ่มหรือต้องไม่ก่อหนี้นั่นเองส่วนเรื่องของเงินหมุนเวียนในสั้นๆนั้นนะครับคุณชาวมังกรเนี่ยสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆได้ดีนะครับ สภาพคล่องทางการเงินของคุณมีมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับคุณสามารถแก้ไขความติดขัดของสภาพคล่องทางการเงินได้ดีขึ้นมาอีกด้วย รวมถึงนะครับคุณพยายามที่จะหาโอกาสทางการเงินใหม่ๆนะครับหรือช่องทางใหม่ๆเพื่อสร้างโอกาสใหม่ๆทางการเงินนั่นเอง ยิ่งคุณมีฐานแฟนคลับมากยิ่งขึ้นนะครับหรือกลุ่มลูกค้าของคุณมากยิ่งขึ้นเท่าไหร่เนี่ย มันมักจะส่งผลโดยตรงนะครับส่งผลดีส่งผลบวกโดยตรง กับเรื่องของการเงินรายรับของคุณอีกด้วยซึ่งรายได้ของคุณนะครับมักจะมาจากการเก็งกำไรในหุ้น หรือใน ตลาดฟิวเจอร์ต่างๆทั้งในประเทศหรือต่างประเทศอีกด้วย หรือรายได้ที่เกี่ยวเรื่องของการขายฝันการขายความหวังประมาณนี้ แล้วการเงินในความคาดหวังของชาวมังกรคืออย่างไรล่ะคำตอบก็คือชาวมังกรต้องการที่จะมีฐานะทางการเงินที่มั่นคงมากกว่านี้นั่นเอง และไม่ใช่มั่นคงเฉพาะตอนนี้นะครับมั่นคงยันอนาคตอีกด้วยนะครับนี่คือความลึกซึ้งของความมั่นคงในความต้องการของชาวมังกรนั่นเอง ในมุมถัดไปเรื่องของการงาน การงานของชาวมังกรนั้นนะครับมักจะเกี่ยวพันกับคนหมู่มากมักจะเกี่ยวพันกับสาธารณชน ซึ่งคุณมักจะดีลงานนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของผลประโยชน์ต่างๆนะครับ และปัญหาต่างๆเนี่ยคุณก็จะต้องทำการแก้ไขนะครับ หรือติดต่อประสานงานเพื่อให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันลงตัวและไปได้นั่นเอง โดยงานนะครับของคุณอาจจะได้รับมอบหมายมาจากหัวหน้างานของคุณนะครับ คุณก็มีหน้าที่ดูแลให้มันเกิดความสงบเรียบร้อย และให้การงานต่างๆ ให้มันโฟลว์ไปตามหนทางที่ควรจะเป็นนั่นเอง งานที่เด่นๆนะครับของชาวมังกรนะครับ ก็มักจะเกี่ยวพันกับญาติพี่น้องของคุณนะครับ หรือญาติโกโหติกาของพวกคุณนั่นเอง หรืองานแนวแบบเป็นที่ปรึกษาเป็นกูรูให้ความคิดให้ความรู้ เป็นวิทยากรนักคิดนะครับ หรือนักการตลาดประมาณนี้นั่นเอง แล้วการงานในความปรารถนาของคุณชาวมังกรคืออะไรล่ะคำตอบก็คือ คุณอยากให้งานที่คุณทำไปแล้วเนี่ยหรือที่คุณแก้ปัญหาได้ลุล่วงมากที่สุดเท่าที่จะมากได้นั่นเองนะครับพูดง่ายๆอยากให้ปัญหาที่มันเรื้อรังคาราคาซังต่างๆเนี่ยให้มันแก้ได้มากที่สุดนะครับ และสร้างความไหลลื่นไหลเวียนนะครับในเรื่องของเงินภาพคล่องทางงานต่างๆ ให้มันไหลลื่นไม่มีติดขัดนะครับ ประมาณนี้นั่นเอง หรือพูดง่ายๆว่าการงานที่คุณลงแรงลงใจลงทุนไปแล้วเนี่ยให้มันได้ผลตอบแทนที่ดีกลับมาสู่คุณให้มากที่สุดนั่นเอง ในมุมภาพลักษณ์ที่สังคมมองคุณ พวกเขามักจะมองว่าคุณนั้นเป็นประเภทเซนซิทีฟนะครับ ต่อความรักต่อความสัมพันธ์ของคนในครอบครัวของคุณของคนในเครือญาติของคุณของพี่น้องท้องเดียวกับคุณประมาณนี้ ไม่ว่าจะเป็นประสบการณ์โมเมนต์ดีๆนะครับ หรือสิ่งที่ร้ายๆเนี่ยคุณจะจดจำมันได้ทั้งหมดนั่นเองนะครับเรียกว่ามังกรรักครอบครัว และรักความเป็นมาเป็นไปของครอบครัวอย่างที่สุดอีกด้วย หรือพูดง่ายๆว่าสังคมมักจะมองว่าชาวมังกรเป็นพวก Family Man หรือ Family Woman นั่นเอง ในมุมถัดไปเป็นเรื่องของโอกาสและโชคลาภของชาวมังกร แน่นอนว่าชาวมังกรมีความสามารถในเรื่องของการแก้ไขปัญหายากๆให้กลายเป็นเรื่องง่ายดายมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับซึ่งจุดนี้แหละครับที่จะนำพาเงินมาสู่ชาวมังกรนั่นเองนะครับ และความสำเร็จมาสู่ชาวมังกรได้ไม่ยากเลย ในมุมถัดไปเรื่องของตัวเลขนำโชคนะครับ ดาวเด่นๆสำหรับลัคนาและราศีมังกรก็คือเลข 4 เลข 1 และเลข 0 นะครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับชาวลัคนาและราศีมังกรดูดวงช่วง 15 มกราคมถึง 12 กุมภาพันธ์ 67 หากคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งช่อง Horajarn Channel ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ